แต่วันนี้จะได้ลูบานหรือเอ็นปูดเอ็น สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับคนนะและนี่ก็คือโฉมหน้าของ Ranger ประจำเดือนตุลาคมของเรานั่นเองและนี่ก็คืออาวุธของมันนะครับไปส่วนเจ้าพวกนี้ก็คือเจ้าตัวเกลือทั้งหลายที่เราจะเปิดตามล่ากันในวันนี้แหละนะครับคิดว่าผมจะได้ไหมคุณคิดว่าผมจะได้ไหม นะโอเคตัวแรกก็คือลูโดนะครับเป็น คู่เทพนี่ก็คือเอนจินนะครับส่วนนี้ก็คือริโอคู่รองส่วนตัวสุดท้ายก็คือชังกะนะ สุดท้ายชังกะจริงๆนะครับคู่เทพ ลูโดนะครับวิ่งเร็วนะครับสายว่องไวนะครับความสามารถที่1ก็คือทำ damage บวกใบนะครับดีมากๆส่วนความสามารถที่2ก็คือ buff เฉยๆตัวนี้ความสามารถที่1 buff นะครับส่วน skill ที่2เป็นการทำ damage บวกชะงักนะครับดีมากๆ hyper นะครับสำหรับตัวนี้เป็นการ ชะงักไหวพริบส่วนตัวนี้เป็นการใบสายพลังนะครับส่วนความสามารถ9ดาวก็เหมือนกันนะครับสำหรับคู่เทพนะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมาตามล่าทางด้านของคู่เทพนะไม่ว่าจะเป็นลูโดหรือว่าเอนจินนะครับได้ตัวไหนก็เอาหมดนะครับเพราะว่าเดือน collabo รอบที่แล้วผมไม่ได้สักตัวรอบนี้ต้องออกแหละ ID หลักของผมนะครับมาลุ้นเลย คุณคิดว่าผมจะได้ไหมในงบประมาณเท่านี้ผมคิดว่ามีลุ้นอยู่นะที่จะได้นะครับวันนี้เปิด2 ID นะครับ ID นี้ไม่ได้ก็ต่อ ID 2นะครับแต่หวังว่าจะได้นะครับใครที่เปิดไปแล้วนะครับได้ตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหรือยังไม่เปิดรอเพิ่มโอกาสนะครับเพิ่มโอกาสจะคืนนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่รู้จบ เจมแวมไพร์นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ารู้ก็จะมาตอบทีหลังนะครับสำหรับใครที่ถามว่าเพิ่ม rate ตอนไหนนะ ก็จะคืนนี้มั้ง 4 ทุ่มประมาณเนี้ย โอเคไปครับขอลูโดเอนจินนะครับตัวไหนได้หมดแต่เป็นไปได้ขอเอนจิน เรียบร้อยฮะดัมปี้เลยดัมปี้ปี้นะครับไม่มีเขาผสมเลยแน่นอน โอเคเห็นคนอื่นเปิดก่อนได้เปรียบนะครับช่วงเปิด เข้าเซิร์ฟมาแรกๆได้เปิดเลยนะผมไปกดดู Ranger พวกนี้ก่อนนะกดดูหน้ามันไว้แบบนี้เลยแบบ มันเลยเสียเวลาในการที่เราจะได้ตัวไปก่อนไงทุกคนนะ ปะโถ หรือว่าเปิดก่อนมาได้เกลือ <laughs> เราคือผู้ที่เปิดก่อนนะครับที่ไม่ได้สวมหน้าม้านะครับ คนที่เปิดก่อนแล้วได้เขาสวมหน้าม้ากันนะครับเราไม่ได้สวมหน้าม้าไงเราเลยไม่ได้ โอ้โหนี่ไง แจกใบเหลืองเลยพูดผิดเหรอผมพูดผิดเหรอว่าคนที่เปิดก่อนสวมหน้าม้า GM อ่ะแล้วได้อ่ะโอ้โหแล้วผมไม่ได้สวมไงยกใบเหลืองให้ผมเลยดูเกมแบบเหมือนมันรู้อ่ะ <laughs> ขอโทษนะครับที่พูดผิดนะจ๊ะไม่เป็นไร โอเคหวังว่าจะให้อภัยกันนะครับ พูดผิดไม่ให้เลยใช่ไหม ไม่ให้เลยใช่ไหม โอเค เหลือรอบสุดท้ายนะครับโอ้โหไม่ได้ก็ จบอะครับไอ้ดีนี้40การ์ดผมเก็บต่อไปนะครับเปิดต่อไปนะผมเปิดแบบเดือนต่อเดือนนะครับผมไม่ได้ดองไม่ได้อะไรนะครับคือที่ผมเปิดเล่นสนุกไปนะไม่ต้องซีเรียสจริงจังอะไรมากมายนะครับสำหรับใครที่แบบไปหาว่าไอ้นี่กากไอ้นี่โหดนะครับเดือนนี้โหดเดือนนี้กากก็ ไม่ต้องซีเรียสมากมายนะครับเกมทำให้เราเล่นให้สนุกนะครับ ส่วนนี้ก็คือเกียร์นะครับนี่ซีเรียสแล้วหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเกียร์แสงนะครับ ซีเรียสแล้วหนึ่งใครที่รอเกียร์มืดนะครับผมบอกแล้วปีนี้ meta แสงนะครับส่วนเดือนธันวาก็น่าจะเป็นอัพแสงนะครับช่องสุดท้ายนะก็ไม่ต้องรอลุ้นมืดนะครับไปรอปีหน้านะครับที่จะเป็นมืดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเกียร์นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้พอให้มีม่านโลหิตว่าเกียร์8ดาวชิ้นนี้เอาเรื่องนะครับส่วน7ดาว ปักเป้าไปที่ทางด้านธาตุไม้เลยนะครับธาตุไฟนี่ทิ้งไปก่อนเลยนะครับไม่เท่าไหร่โอเค ID หลักก็ไม่ได้นะครับ ไปต่อที่ ID รองของเรานะครับทุกคนโนะ โอเคครับทุกคนมาต่อกันที่ ID รองของผมนะครับคุณคิดว่าผมจะได้ไหมสำหรับ ID รองนะ ID หลักเหี่ยวไปแล้วนะครับ ID รองถ้าได้ Engine มานะผมจะมาแทนม็อบไซโคโรจิของผมนะคือผมใช้ธาตุไม้ตัวเดียวนี้มานานมากนะครับได้เวลาเกษียณแล้วม็อบของผมโอเค ลุ้นกันครับมี24ใบนะครับขออนุญาตไปแลกหน่อยดิแบบมันไม่พอว่ะอีกสักใบหนึ่งให้มันแบบเล็กสวยๆงามๆนะโอเคนี่1ใบพอดีนะครับได้แล้วมา ลุ้นกันนะครับคุณคิดว่าผมจะได้ Engine ไหมหรือได้ลูโด ผมอยากได้ Engine มากกว่านะครับเนี่ยถ้าได้ Engine มาผมจะตึงเลยดีผมนะครับไปลุ้นนะครับ Engine ต้องมานะครับมาดูว่า สำหรับการเปิดรอบนี้คุณต้องกดไลค์ผมก่อนนะครับ <laughs> ถ้าผมไม่ได้ Engine นี้ผมอาจจะเอ็นปูดก็ได้นะแต่ถ้าคุณกดไลค์มาผมอาจจะไม่เอ็นปูด ประมาณนั้น มารอลุ้นกันนะทุกคนโอเค1ใบผ่านไปนะไม่ใช่5ใบนะ5ใบนะครับเหลือ20ใบ ขอ Engine นะครับผมไม่อยากเอ็นปูดว่ะ Engine มา Engine ขอร้องละ Engine จะมาก่อนเอ็นปูดหรือเปล่าแต่ถ้า Engine ไม่มาเอ็นผมอาจจะปูดก็ได้นะครับ โอ้โหมูนวัตเตอร์ฟักมาเฉยไอ้น้องรีแป๊บรีแป๊บนะครับเดี๋ยวผมเอ็นปูดนะเนี่ยถ้าออกตัวแบบนี้บ่อยๆนี่เอ็นปูดนะฮะ โอเค ID นี้เกลือมานานนะขอหน่อยดิขอ Engine นะ Engine ไม่มาผมเอ็นปูดแน่นอน Engine มา เกิดครับผมได้ Engine แล้วโอ้โห ตัวที่เราต้องการมาแล้วนะครับกดไลค์แล้วเปิดตามเลยบอกเลยออกแน่นอนนะ ใครเปิดตามผมดวงดีหมดทุกคนนะครับยกเว้น คุณที่เปิดไม่ได้ก็คือคุณนั่นเองนะครับ แต่ก็ขอให้ได้เหมือนกันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนั้นแบบเพื่อนๆนะโดยเฉพาะคุณนะครับเปิดได้ตัวดีๆมาเล่นกันโอเคมา ขอลูโดนะครับมาอีก10ใบสุดท้ายอาจมีลุ้นได้คู่เทพไหมทุกคนลูโดนะครับถ้าไม่ได้ลูโดอาจจะเป็นลูอะไรวะ ลูบาน <laughs> มาดูว่าจะเป็นลูโดหรือลูบานนะครับลูโด อันนี้ลูบานนะกระบองเพชรนี่ใส่นี่ลูบานแน่นอนบอกเลย น้ำมันเยอะไงโอเค5ตัวสุดท้ายนะครับไปลุ้นกันนะครับจะเป็นลูโดหรือลูบานนะครับแนะนำให้เป็นลูบานดีกว่าเกมส่งลูบานมาหน่อยนะครับมาลูบาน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 โอ้โหว้าเกิดโอ้ โอ้ my god ผมฝันไปปะเนี่ยลู เฮ้ยอันนี้มันลูโดนะครับไม่ใช่รูบานรอดนะครับผมไม่ได้แบบเอ็นไม่ปูดรูไม่บานนะครับวันนี้ <laughs> พอผมได้เอนจินลูโด เรียบร้อยโอเคถึงไอดีหลักเราจะเกลือแต่ไอดีหลักเราก็ไอดีรองนะของเราก็ได้มานะลากให้อันต้าเลยนะ อันต้าเลยโอ้โห ไม่ต้องปั้น <laughs> ยังสวยออกอันต้าเลยนะครับดูดิโคตรหล่อโคตรเท่นะครับ สุดจริงกระดิ่งแมวนะครับ25การ์ดได้คู่เทพโอ้พอเลย พอเลยครับทุกคนวะ หมดตัวผมเบื่อสูนะครับเฮ้ยดวงกำลังมาขออนุญาตไปรับอีก100รูบี้นะเผื่ออาจจะได้แบบเกียร์แสงนะ <laughs> ดวงเรากำลังมาว่ะทุกคนนะขอยัดเลยแล้วนะเฮ้ยตรงนี้นะครับนี่เกียร์ที่ทุกคนเสียใจนะอาจจะมาตกอยู่ในกำมือผมเลยนะมาไม่ต้องเอาอะเกียร์มืดนะผมขอเกียร์แสงผมจะใส่ให้เจ้าตัว ตัวไหนอะบาล็อกก็ได้นะครับทางด้านของโฉมก็ดีถ้าออกนี่ก็เวอร์แล้ว <laughs> ถ้าออกนี่เวอร์จัดอะไอดีนี้แบบมึงสุดเวอร์อะ40 บีรอบสุดท้ายนะครับทุกคนลุ้นกันผมว่าน่าจะได้นะเกียร์ถุงมือนะถุงมือทองคำ ถุงมือทานอสโอ้โห ดาบแห่งความมืดนะครับมืดแล้วเข็มบอกเอาเยอะเกินไปเดี๋ยวแสงสว่างมันจะแยงตานะ โอเคนะครับสำหรับไอดีรองของเรานะนี่พอดีพอดีผมเอามาแทนดาวินชีของผมเลยสำหรับดูโดนะม็อบด้วย2ตัวนี้ กาเซียนหน่อยนะหลีกทางให้ลูโดของผมนะหลีกทางให้ลูโดแล้วก็เอนจินด้วยนี่ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเผลอขายทิ้งอีกร้องไห้3 ปีก็ไม่หยุดนะโอเคนี่ครับอย่าซีเรียสนะครับมันจะออกก็ออกแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าไม่ออกก็100 กว่าใบก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หวังว่าคุณจะเปิดแบบเหมือนผมแล้ว30-40 การ์ดแล้วได้คู่เทพกันนะครับ ก็จะมีกำลังใจในการเล่นไงแต่ถ้าแบบโอ้โห100การ์ดแล้วยังไม่เห็นวี่แววอันนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับนี่ คู่เทพผมมาแล้วนะเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าเราอาจจะมารีวิวก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละมาเปิดเล่นๆนะไม่คิดว่าจะได้จริงว่ะโอเคลาไปก่อนครับขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบายครับผม